ออกไป ออกไป ลัทธิอติออกไป
จะจะเลยต่อหน้าเลย ตรงนี้เห็นจะจะ
ยังใหม่
เปิดเลยนะครับ
ปฏิกูลจริงไหมคะ
ได้อาบน้ำหรือยัง
ได้อาบน้ำหรือยังคะ
หลังจากนี้จะไปอยู่ที่ไหน
หลังจากนี้จะไป
เห็นว่าไม่ได้อาบน้ำนานแล้วออกไปจะอาบน้ำไหมครับพระบิดาครับ
พระบิดาครับ
มีอะไรอยากพูดถึงลูกศิษย์ไหมครับ อยากให้กำลังใจเขาไหม
ชูนิ้วก็ได้นะครับ
พระบิดาครับ
ไปนั่งคิดอะไรบอกลูกศิษย์ครับ
รักษาระยะห่างด้วยรักษาระยะห่างด้วย เดี๋ยวเราไม่ปฏิบัติ รักษาระยะห่างด้วย